ราศีมีนดาวอังคารย้ายครั้งนี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นข่าวดีทางด้านใด จะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือทั้งสองเรื่อง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป เพื่อที่เป็นกุศลแก่ตัวคุณเองด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ การที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่อ เราดูดวงเพื่อที่ว่า อยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ เอาละค่ะชาวราศีมีนดาวอังคารย้ายในครั้งนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวที่หากมีการโยกย้ายแต่ละครั้งนะคะ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากๆค่ะ มากขนาดไหนก็ถึงขั้นที่ว่าจากดีๆ มีแต่เรื่องดีๆ ชีวิตเดินไปแบบ ราบเรียบบางท่านนี่ก็กำลัง ที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ แต่ หากว่ามีการย้ายของดาวอังคารนะคะ มักจะมีเรื่องมีปัญหา นี่คือบางท่านนะคะ หรือบางท่านก็จากแย่ๆ ติดๆขัดๆ ไม่มีอะไรดีเลย คุณก็จะดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างล่ะ ชาวราศีมีนในครั้งนี้นะคะ และจะทำยังไงบ้างชีวิตคุณถึงจะดีและเฮงค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ดาวอังคารย้ายในครั้งนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่จำไว้นะคะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 เมษายน 64 นะคะ ช่วงนี้ใครที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ คุณจะมีโอกาสได้งานทำค่ะ ช่วงจังหวะนี้ล่ะ หรือว่าคุณจะมีความชัดเจนในเรื่องของงานด้วยนะคะ และในคนที่อยากเปลี่ยนงานรองาน รอจังหวะ ไม่มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสักทีหาจังหวะไม่ได้หาโอกาสโอกาสไม่เอื้ออำนวยใช่ไหมคะ ช่วงนี้เลยค่ะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน คุณจะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานแล้วนะคะ และในช่วงนี้เช่นเดียวกัน คุณมีดวงที่จะได้พบปะผู้คนหรือว่าสังคมใหม่ๆ มีดวงการเดินทางเกี่ยวกับงานเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ การเดินทางในครั้งนี้ดี และจะสำเร็จอีกต่างหากค่ะ บางท่านไม่ได้เดินทางด้วยตัวเองนะคะ แต่มีดวงจะได้ทำอะไรผ่านโลกโซเชียลนี่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางนะคะ แต่เป็นการเดินทางผ่านโลกออนไลน์ ผ่านโลกโซเชียล ผ่านโทรศัพท์ ผ่านอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือคุณนั่งอยู่กับที่แต่มือไม่นิ่ง ใช้โทรศัพท์ ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เหล่านี้นะคะ งานที่เกี่ยวพันกับผู้คนค่ะ หรืองานที่เกี่ยวพันกับการเดินทางจำไว้นะคะ จะทำให้คุณนั้นมีรายได้ดีกว่า คุณนั่งอยู่กับที่ หรืองานที่อยู่กับที่ นั่งประจำอยู่ในออฟฟิศหรือประจำอยู่ในโรงงาน ประจำอยู่ในบริษัทลักษณะนี้นะคะ หากคุณมีการเดินทางไปนั่นไปนี่ คุณจะดีกว่า2อย่างนี้ แต่บางท่านบอกก็มันไม่มีโอกาสไม่ได้ออกไปไหนเลย งานมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องอยู่แต่ที่เดิม บางท่านบอกมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ กลุ่มนี้คุณก็จะดีนะคะ หากแต่ว่าคุณทำอะไรเพิ่มมากขึ้น เช่น หางานมาทำเพิ่ม หากคุณคิดว่า งานที่ทำอยู่นั้นมันเราพอจะทำได้ อยากจะยุ่งกว่านี้ อยากจะสนุกกว่านี้ บางท่านก็ให้หาโปรเจกต์เข้ามาทำ ในช่วงนี้นะคะ หากมีไอเดียมีโปรเจกต์ดีๆ ให้นำมาเสนอกับหัวหน้าหรือว่ากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณเลยนะคะ หรือหากอาสาทำงานบางงานที่ไม่ใช่งานของคุณ แต่คุณทำได้คุณควรจะทำค่ะ ในช่วงนี้บางท่านบอก โอ้เงินเดือนเท่าเดิมนะ ยุ่งกว่าเดิมเลยเหรอ คุณทำได้นะคะ เงินเดือนเท่าเดิมก็จริงค่ะ ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเพิ่มขึ้นหรอก แต่ จังหวะของคุณมันจะมา ในเรื่องที่ว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ คุณจะมีเครดิตในงาน หรือจะได้รับพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ วันข้างหน้าหากมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณล่ะค่ะจะอยู่แถวหน้า หนึ่งในนั้นจะเป็นคุณนะคะ ในช่วงนี้อะไรที่ทำได้แม้ไม่ใช่งานของตัวเอง คุณสามารถขอมาทำได้นะคะ มันจะเป็นผลดีต่อคุณในอนาคตค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งมีโอกาสดีๆ มีโอกาสเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้บางท่านบางงานนะคะ สามารถรับทำงานนอกเวลางานได้ เรียกได้ว่ารับจ็อบรับงานพิเศษได้ ในช่วงนี้คุณจะมีจังหวะได้ทำงานจ็อบงานเสริมควบคู่กับงานหลักอย่างแน่นอนนะคะ จังหวะดวงมันมามักจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หากคุณคิดว่ากำลังนั่งฟังอยู่นี้ เอ๊ะ มันไม่มีทางหรอก แต่ความสามารถของคุณนั้นสามารถรับทำงาน นอกเวลาได้ บางท่านพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แต่ในช่วงนี้มันไม่มีมา หากดวงมานะคะ มักจะมีจังหวะดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ และทีนี้ บางท่านนะคะ ก็พร้อมทุกอย่างและอยากได้บ้านอยากได้รถ แต่ว่าที่ผ่านมาติดๆขัดๆบางสิ่งบางอย่าง ยื่นแล้วยื่นอีกไม่ได้สักทีนะคะ ในช่วงนี้ล่ะค่ะ คุณมีดวงจะได้มาด้วยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับชาวราศีมีนบางท่านนะคะ หากใครที่อยากจะย้ายที่อยู่บางท่านอยากได้บ้าน บางท่านอยากย้ายห้องย้ายคอนโด หรืออพาร์ตเมนต์นะคะ ในช่วงนี้ล่ะค่ะ คุณมีดวงที่จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีมีน จากนี้ไปคุณเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ดวงชะตาของคุณ คุณจะเด่นอยู่2อย่างนะคะ ไม่เรื่องบ้านก็เรื่องรถค่ะ บางคนก็ต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย นี่ความหมายก็คือว่าหากคุณพร้อมเรื่องของการเงิน แต่รอจังหวะ ช่วงนี้คุณสมใจแล้วนะคะได้ต่อเติมบ้านอย่างแน่นอนค่ะทุกเรื่องนะคะทั้งเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องรถบางท่านนี่ก็จะมีโอกาสได้ เปลี่ยนรถคันใหม่หรือบางท่านจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการที่ได้มาแต่ต้องเหนื่อยในภายภาคหน้าบางท่านก็อาจจะเป็นการเพิ่มภาระการผ่อนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าอย่างน้อยๆนี่เป็นหนี้ดีมันเป็นสิ่งที่คุณจะดีและได้ในอนาคตนั่นเองนะคะแต่มันก็จะแลกกับการเหน็ดเหนื่อยหน่อยก็คือว่าคุณพร้อมทุกอย่างนะที่บอกมา ท่านที่จะได้บ้านได้รถแต่รอจังหวะหาจังหวะไม่ได้หรือว่ารอโอกาสช่วงนี้คุณจะสมหวังใน2เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะหากใครที่จดๆจ้องๆมานานละไม่ผ่านสักทีไม่อนุมัติสักทีช่วงนี้อาจจะมีเฮนะคะหากไม่ได้มาเลยแต่อย่างน้อยๆคุณเดินใกล้ความหวังแล้วนั่นเองนะคะชาวราศีมีนอย่างน้อยๆดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะจากนี้ไปดวงของชาวราศีมีน เริ่มจะเดินเข้าหาความสำเร็จนะคะ หากคุณทำงานที่ผ่านมาคุณได้สัก 20-30% สำหรับลงทุนไป100แต่ในช่วงนี้คุณอาจจะได้ถึง 70-80% มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะหากเปรียบเทียบคุณเริ่มเดินขึ้นสู่ที่สูงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าใครติดติดขัดขัด หากดวงของคุณนั้นพื้นฐานดวงชะตาหรือว่าบุญวาสนาอาจจะไม่ดีเท่ากับราศีมีนคนอื่นเขาแต่อย่างน้อยๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะคะบางท่านนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับงานหรือว่าบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเงินหรือบางท่านอาจจะทั้งสองอย่างทั้งหมดทั้งมวลนี้กำชับอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและพื้นฐานของดวงชะตาของชาวราศีมีนแต่อย่างน้อยๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับราศีมีนไม่มากก็น้อยนะคะช่วงนี้คุณอยากทำอะไรทำเลยค่ะหากคุณเคยวางแผนว่าพร้อมทุกอย่างแล้วนะทุนก็มีทำเลก็ดี เมนูเราก็เด็ดแต่ขาดความมั่นใจในช่วงนี้คุณอยากทำอะไรทำเลยนะคะการเดินทางเกี่ยวกับงานถามว่าดีหรือไม่ดีอย่างแน่นอนค่ะเหนื่อยแต่ดีนะคะในช่วงนี้งานที่ไปนู่นมานี่โดยเฉพาะเซลล์บอกได้เลยค่ะว่าคุณจะดีอย่างแน่นอนงานที่ไม่ได้นั่งอยู่กับที่หรือแม้แต่ใครที่ทำงานอิสระค้าขายที่ไปตลาดนั้นตลาดนี้คุณจะดีอย่างแน่นอนนะคะบอกได้เลยค่ะว่าดีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะงานที่ต้องออกไปพบปะลูกค้าดีกว่านั่งอยู่กับที่อย่างแน่นอนค่ะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าดีหากคุณมีการเดินทางนะคะ พ่อค้าแม่ค้าบางท่านนี่อาจจะค้าขายอยู่แค่ตลาด2ตลาด แต่ในช่วงนี้ลองเจาะตลาดใหม่ๆดูบ้างก็ได้นะคะ หรือหากคุณทำมาค้าขายผ่านโลกออนไลน์ ในช่วงนี้คุณก็คิดหาวิธีปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง คุณจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตานะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำนะคะ ห้ามนำเงินที่มีไปลงทุนในสิ่งที่คุณนั้นขาดความรู้เห็นเขาทำแล้วได้กำไรดีอยากทำแบบเขาบ้าง แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอ๊ะ ทำไมเขาทำแล้วรวยเอารวยเอา อยากทำอ่ะ แต่คุณไม่มีความรู้ ไม่มีความชำนาญในเรื่องนั้น ข้อนี้ห้ามทำสิ่งที่คุณอยากจะทำนั้น หากคุณมีความรู้นะคะ ศึกษามาดี รู้แนวทางหรือว่ารู้ทางและชำนาญในเรื่องนั้นๆ ข้อนี้คุณทำได้แล้วคุณจะดีและเฮงอีกต่างหากนะคะแต่หากคุณนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นเขารวยก็อยากรวยกับเขาบ้าง คุณจะล้มตึงอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีมีน มันมี2อย่าง อะไรที่คุณเก่งๆแล้วคุณลงมือทำในช่วงนี้ คุณจะดีและเฮง แต่หากอะไรที่คุณนั้นมองเห็นแต่คนอื่นว่าทำแล้วได้กำไรดี แต่เราไม่มีความรู้แต่เรามีเงิน ข้อนี้ไม่แนะนำ อย่าหาทำโดยเด็ดขาดนะคะ ห้ามแล้วห้ามอีก หากดีก็จะบอกว่าให้ทำได้ แต่ถ้าบอกว่าไม่ให้ทำก็อย่าทำเลยนะคะอดใจไว้นิดนึง หากอยากจะทำอยากลงทุนจริงๆ ให้คุณทำในสิ่งที่คุณนั้นมีความรู้ มีความสามารถ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีมีนดาวอังคารย้ายในครั้งนี้ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 เมษายน 2564 นี้ ให้คุณร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง ทำอะไรก็ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคติดขัดแต่ก็อย่างที่ว่านะคะ ชีวิตของคนเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มักจะมีอุปสรรค หากมีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้คุณอดทนนะคะ ชาวราศีมีนคุณดีขึ้นแล้วค่ะจากนี้ไป แต่ก็อยากจะปลอบใจบางท่านนะคะ อาจจะมีสัก 10% ที่ดวงของคุณนั้นไม่เหมือนใครเลย คนอื่นเขาดีจัง ถูกหวยเอา ถูกหวยเอา ทำอะไรก็รวยรวยรวย เราก็มีน ทำไมเราไม่ดีกับใครเขาเลยเอาใจช่วยบุคคลกลุ่มนี้ ขอให้คุณดีขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยๆ หากคุณติดติดขัดขัดๆ ก็ขอให้การเงินของคุณราบรื่นนะคะ เอาใจช่วยค่ะ ชาวราศีมีนทุกทุกท่าน กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ